สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้วิชาภาษาไทยเราจะเรียนเรื่องการแต่งประโยคค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักประโยคกันก่อนนะคะ ประโยคจะประกอบไปด้วยประธาน กริยา และกรรมค่ะ ค่ะ ประธานคืออะไร ประธานก็คือผู้กระทำ ก็คือคน สัตว์ หรือสิ่งของนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ กริยาคืออะไร กริยาก็คือการกระทำ เช่น กิน วิ่ง ชู โบก แล้วกรรมล่ะ กรรมก็คือสิ่งที่ถูกกระทำ อาจจะเป็นคน เป็นสัตว์ หรือเป็นสิ่งของก็ได้ค่ะ ทีนี้นะคะมาฝึกแต่งประโยคกันดีกว่า อย่างเช่น ภูผา ถือ กระเป๋า ประธานก็คือภูผา กริยาก็คือถือ กรรมก็คือกระเป๋าค่ะ ต่อค่ะ ต่อไป ปลา กิน อาหาร ประธานคือปลา กริยาคือกิน และกรรมคืออาหารค่ะ ต่อนะคะ แม่ ดู ทีวี ประธานคือแม่ กริยา ดู และกรรมคือทีวีค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ ฉัน ทำ การบ้าน ฉันเป็นประธาน ทำเป็นกริยา และการบ้านเป็นกรรมค่ะ ประโยคต่อไป แมว กิน ปลาทู แมวเป็นประธาน กินเป็นกริยา และปลาทูเป็นกรรมค่ะ ทีนี้ให้นักเรียนลองดูภาพและแต่งประโยคค่ะ สำหรับภาพนี้ครูก็จะแต่งว่า เขา อ่าน หนังสือ เขาเป็นประธาน อ่านคือกริยา และหนังสือเป็นกรรมนะคะ เป็นสิ่งที่ถูกกระทำค่ะ ภาพต่อไปค่ะ ให้นักเรียนช่วยกันแต่งประโยคค่ะ ครูก็จะได้ประโยคว่า เด็ก กิน ผัก ค่ะนักเรียนอย่าลืมนะคะว่าประโยคจะต้องประกอบไปด้วย 3 ส่วนคือ ส่วนประธาน ส่วนกริยาและกรรม เวลานักเรียนฝึกแต่งเองนักเรียนก็จะต้องมีครบทั้ง 3 ส่วนนะคะสำหรับการบ้านวันนี้ครูจะลองให้นักเรียนไปฝึกแต่งประโยคสัก 5 ประโยค โดยครูจะกำหนดให้ 5 คำค่ะคำที่ 1 ก็คือกิน คำที่ 2 ทำ คำที่ 3 โรงเรียน คำที่ 4 กระเป๋า คำที่ 5 หนังสือค่ะ โดยให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ